ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยังคงปฏิเสธการให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนในคดีกฎอัยการศึกถึงแม้ว่าจะโดนหมายเรียกถึงสองครั้งค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ว่าคณะกรรมการสอบสวนการคอร์รัปชันของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูงในเกาหลีใต้ออกแถลงการว่าประธานาธิบดียุนซ็อกย็อลผู้นำเกาหลีใต้ไม่ได้มารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อให้ปากคำแก่พนักงานสอบสวนในคดีกฎอัยการศึกค่ะ ทั้งนี้นะคะก็นับเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผู้นำเกาหลีใต้ปฏิเสธการรายงานตัวตามหมายเรียกของ ซี ไอ โอ ซึ่งกำลังสอบสวนยุนซ็อกย็อลในฐานะหัวหน้าขบฏ จากการที่ใช้อำนาจประกาศกฎอัยการศึกซึ่งส่งผลให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติลงมติถอดถอนยุนซ็อกย็อลเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทีมงานฝ่ายกฎหมายของผู้นำเกาหลีใต้เปิดเผยว่าประธานาธิบดีให้ความสำคัญกับกระบวนการพิจารณาในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นและจะมีการเผยแพร่แถลงการเกี่ยวกับจุดยืนของตัวเองในเรื่องนี้อีกครั้งแม้สำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้นำเกาหลีใต้ไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามค่ะ